สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม 0x1 นะครับโอ้โหทำเสียงหล่อทำไมก็ไม่รู้ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นว่าเล่น เปลี่ยน หน้าโปรไฟล์เป็นว่าเล่น เปลี่ยนทุกอย่างเป็นว่าเล่นในช่วงนี้คือผมไม่ยุ่งมากเข้าใจไหมยุ่งมากๆ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วหลังจากผ่านไป3 เดือน โอเคไหม โอเค อ่ะเราก็มาเริ่มเกมใน Minecraft เลย แล้วก็ปรับไปเลยโหมด Hardcore นะ แหมเราเล่น Survival ดีกว่าโหมด Hardcore มัน นะยากไปสำหรับผมนะก็ เราก็มาเริ่มเลยใน map ที่เขียนว่า zero นะครับ แล้วก็ x แล้วก็ 1 <laughs> แล้วก็ถามว่าทำไมต้องใช้0แทนเลขอันนี้คือ0ใช่ไหมอันนี้คือ o ผมชอบใช้ o แทนเลข0นะก็ นะเห็นใจกันหน่อยนะ ก็ทำปกคลิปใหม่อะไรใหม่ แล้วก็กะจะมา ลงคลิปจริงๆจังๆนะ ก็อาจจะลง ช่วง น่าจะมีเวลาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็ลงคลิปทุกวันจันทร์นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้มาก่อนนะเราก็ new game ไปเลยครับผม โอ้โห รออะไร เวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน1.17 นะครับจุด 1นะครับ ก็จริงๆก็อยากกลับไปเล่น 1.16 นะ เพราะว่า มัน ได้ข่าวว่าเวอร์ชันนี้มันบั๊กเยอะใช่ไหม ก็ช่างผมไม่สนใจ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเกม ตอนนี้เราก็ ขอผมดู frame rate ก่อนนิดนึง มันจะดูไม่ได้ฮะ ดู frame rate อย่างนี้ใช่ไหม frame rate ที่มันดูตรงไหนวะ เชียร์แล้วไงกลับมาเล่นใหม่กูลืมหมดแล้ว ดูหน่อยสิ เดี๋ยวนะ มุมมองเอาแค่10ก็พอมั้งไม่ต้องไปเปิดอะไรเยอะหรอก เพราะไม่ได้มองไกลแล้ว skin ไม่ใช่ music ก็ไม่เกี่ยว control นี่มันไม่เกี่ยว เฮ้ย control นี่ double jump เปิดไหมไม่เปิดได้ไหมโอเค เรียบร้อย ช่างเถอะครับ frame rate เราจะไปสนอะไรครับ แล้วก็คลิปนี้ก็มีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่ผมไป นั่งคิดว่าเมื่อไหร่จะได้ต้องทำคลิปก็ใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานมากกว่าจะทำคลิปได้นี่ บอกเลยว่า ไม่ง่ายนะ มีทั้งเสียงรบกวนนู่นนี่นั่น แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง มันก็นะ ไม่รู้จะพูดอะไรดี ก็อาจจะมีเสียงพากย์บ้างนะ เพราะว่าผมก็ชอบการ พากย์เป็นงานอดิเรกที่ชอบพากย์อยู่แล้ว แต่ว่า ส่วนใหญ่พากย์ไปก็เสียงมันก็จะดูเหมือนตัวเองหน่อยนะมันก็ไม่ได้แบบหลุดโทนตัวเองขนาดนั้น ฮะ ใช่ไหม มันคุยกับใครวะ เฮ้ย เอาเป็นว่าเราจะมาลองใช้ชีวิตในเกม Minecraft นะครับผมเป็นคนที่ท้องง่ายนะก็ ไม่เรียกว่าท้องง่ายเรียกท้องง่ายก็อาจจะเรียกได้นะเพราะว่าผมเป็นคนที่เบื่อเร็วด้วย แต่วันนี้ผมจะพยายามทนเล่น ให้มันได้นะใช่ไหมเจ้าไก่
มันคุยกับใครวะทุกคน ฮะมันคุยกับกูนี่หว่าไปแล้ว
สวัสดีฮะ สวัสดีกันเลยแกนี่แหละต้องตายตายเลยตายสิ ทำไม skin ไม่โหลดเนี่ย อ่ะได้เนื้อหมูมา แกมันไอ้ชั่วแกมันเป็นคนชั่ว แล้วไงฉันเป็นคนชั่วแต่ว่าฉัน ก็หล่อนะ เลิกไปนะไอ้เวน ทำไมเสียงตอนตายมันแปลกๆวะวางเลย สติ๊กมา ทำอย่างนี้เหรอวะไม่น่าใช่นะ อ๋ออันนี้ปลาก่อนปุ๊บแล้วก็ ฟึบอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้อ่ะฮะเราได้มาแล้วแล้วก็
Nope.
เอ๊ะ ทำไงวะอ๋อ อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้มา ปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บเอ้ย แล้วก็มีพรสวรรค์อยู่นี่หว่า อย่าเอาอะไรกับการเล่นไหมครับผมเลยเพราะว่าผมแม่งก็ ไม่ได้เล่นเกมอะไรนานๆแล้วมันจะเล่นไม่เป็นเลยอะ อย่างเช่นแบบถ้าผมไม่ได้เล่นแบบ Dead by มา2 อาทิตย์เงี้ยหรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่ามันกดปุ่มอะไรวะ คือผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะก็
ดูๆไปแล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากอะนะ นะ อ้าย
เป็นบ้าเลย ทำไมเสียงเพลงมันดังจังอะ music ปิดแม่งเลยเดี๋ยวใส่เพลงตัวเองแล้วกันนะครับผมเพลงของผมเองอะนะ ก็คัดผิดลิขสิทธิ์ก็ดูก็จะไม่ใส่อะนะก็ไม่ผิดลิขสิทธิ์ก็ กูเป็นอะไรกับกูวะเนี่ย ช่างมันแล้วกันนะครับวางก่อนเลยแล้วกูจะเอาเก็บใส่ตัวทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
ไอ้โง่
เอ้ยแกมาแข่งโง่
ช่วยผมด้วยใครก็ได้ช่วยผมที จุกไปดิจิตอล
จุกแบบดิจิตอลเหรอจุกเหรอกล้าคิดจะจุกกับฉันเหรอเฮ้ยมันไปไหนแล้ว
คนโง่เลย
เอ้ยแกยังวิ่งมาเยอะๆฉันอีกนั่นเหรอ
แค่นี้ก็จับไม่โดนควายชะมัด
นี่เป็นไงตบโดนแล้ว easy อู้ได้ stick มาเพิ่มฮะ โอเคเดี๋ยวผมเดินทางไปเลยดีกว่านะก็ทำซีรีส์เหมือนตั้งแต่สมัยก่อนเลยสมัยแบบอะไรนะ เดินทางไปเรื่อยๆตามหาดินแดนที่ถูกลืมอะนะ แล้วก็เก็บอาหารไปพลางๆด้วยแกมันไอ้ชั่วแกฆ่าเพื่อนของฉัน แล้วฉันก็จะฆ่าแกด้วยยังไงล่ะ ทุกคนรีบวิ่งแล้วมันมาทางนี้แล้วเอ้ยแน่นอนว่าฉันต้องมาทางนี้เพื่อที่จะฆ่าพวกแก
ไม่นะอย่าทำผมเลย
ฉันต้องการอาหาร อู้ชิบหายแล้วเฮ้ยหมา อุ้ยเราจะได้ทำซีรีส์เดิมหรือเปล่าเนี่ย เจกับบ๊อบเจกับบ๊อบใช่ใช่ใช่กูคุยกับใครวะเออช่างเถอะมาไหนเจกับบ๊อบใครชื่อเจใครชื่อบ๊อบแล้วกูตั้งให้ทีหลังแล้วกันนะ เอ้าไปไหนวะ เฮ้ยแกสนใจมาร่วมเดินทางกับฉันมา มึงเป็นใครวะ โอ้หยาบคายขนาดนี้เลยเหรอมึงอย่ามายุ่งกูไปไหนก็ไป บางทีก็ต้องขอโทษกับเสียงหยาบคายนะครับเพราะว่าผมก็ <laughs> ไม่ใช่คนสุภาพอะไรขนาดนั้นถ้ามันหลุดมาก็นะ ก็ทำใจซะนะนะ นะอะไรนักหนาวะ เราเจอหมาว่ะทุกคนสุนัขกันแหละผู้ภาษาคำสุภาพก็สุนัขกันเหรอ เฮ้ยนายอ่ะนายตรงนั้นน่ะสนใจเดินทางไปกู้โลกกับเราเปล่าโอ้จะเป็นโลกแฟนตาซีเลยนะไอเวล ถึงว่าโลกใบนี้อาจจะไม่ใช่โลกแฟนตาซีนะฉันก็ จะยังเดินทางปราบ Ender Dragon นะนายยังสนใจไปร่วมเดินทางกับเราเปล่า
มึงเป็นใครวะ
พูดงี้เดินหนีเลย คือตอนนี้เราก็อาจจะยังจับพวกเขาไม่ได้นะเพราะว่า เรายังไม่มีอะไรขนาดนั้น ผมว่าผมจะหาแหล่งสร้างบ้านดีๆนะ อ่านะ ชิบหายแล้วมันมองมาอย่างนี้ทุกคนวิ่งแล้ววิ่งแล้วเข้านี่วิ่งหนีจากฉันไม่ทันหรอกนะเพราะว่าฉันรวดเร็วดุด The Flash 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 อุ๊มึงทำเพื่อนกูก็เหรอใช่แล้วแล้วฉันก็จะทำอะไรนายต่อยังไงล่ะ dungeon ว้าว เอ้ย ทำไมแกไม่ไปเอาเหล็กแล้วมาก็ตัดขนเราดีๆวะ เพราะฉันขับไม่เป็นยังไงล่ะ เอ้ยนี่ ว่าแต่อาวุธมันเริ่มพังแล้วนี่หว่าพังอ่ะ โอเคนะ ก็ ถ้าเล่นดูโง่ๆไงก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้น คืออยากหาคนที่เล่นเก่งแล้วก็ผมแนะนำคนดีๆได้หนึ่งคนนะ โอเคเหรอครับโอเคเหรอครับโฆษณาปะเนี่ย ไม่โฆษณา เสียงรถอีกแล้ววะ ไอ้ชิบหาย โอเคเอามาวางไว้อ่ะฮะทำมาโอเคเก่งโอ้โคตรเก่งเลยกูไหนวะ โต๊ะค้างกูไปไหนวะอ๋ออยู่ข้างหน้า ไปเราลงสำรวจดันเจียนกันเลยดีกว่า ฉันมีแขวนแล้วมันจะได้จะสับแกสับแกมา มี3ขนแล้วเดี๋ยวเราทำเตียงเลย ทำเตียงไงวะ เฮ้ยเรามาเปิดดิกชันนารีทำเตียงไงวะ นี่ไหม นี่เหรอ ก็มันทำเตียงกันไงวะ หรือว่า เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ใช่ มันคราฟไงวะ ต้องเปิดดิกชันนารีดูแล้ว นี่ไง เตียง คราฟได้ เอามาเลย เตียงหนึ่งเตียง <laughs> ฮ่าเฮ้ย พึ่งดิกชันนารีจะได้กู สรุปแล้วเล่นไม่คราฟไม่เป็นนี่หว่า ผมได้ยินเสียง monster อยู่ข้างล่าง น่าจะเป็นซอมบี้ เพราะเสียงนี้กูจำได้ ต่อไปเราก็จะทำอะไรวะ เดี๋ยวลงไปดีกว่านะ ลองไปขุดแร่ขุดหินขุดอะไรก็ว่ากันไป แถมมันใกล้จะค่ำแล้วด้วยนะ ขุดไปเลย หินของฉัน จังหวะนี้ก็ดูกันยาวๆนะครับ ดวงจันทร์สวยจังเลย ใช่เหรอวะ ไอสัตว์แถวนี้มันอุดมสมบูรณ์จังวะ ไม่ต้องหาที่อยู่ละ มันอุดมสมบูรณ์เกินไปเปล่าเฮ้ย มาดิ กูสับหัวแปะนะบอกเลย นั่นอะไรอะ อะไรวะนั่นอะ ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ เฮ้ย คุณคนดูใครก็ตาม อุ้ย เราเจออะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเนี่ย ตรงนั้นมันซูมไงวะ อ๋อ ตัวซี อุ้ยเหี้ย อ้าว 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 ไอ้เดี๋ยวอยู่ วิ่ง ลัน ลันเอา ลัน โอ้โห หลบไปดิจิตอล หลบไปดิจิตอล แบบดิจิตอล ดิจิตอล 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 โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โห โอ้โห วิ่งสิฮะ รออะไร โอ้ my goodness วิ่งก่อนแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ย หนีก่อน โอ้โห มันเยอะมาก มันเยอะมากๆ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย ช่างแม่ง คุยก่อน อุ้ย อุ้ย ปิดไว้ด้วย โอ้โห รอให้มันเช้าก่อนดีกว่าเนาะ โอ้โห เอ้ยคิดจะเข้า damage คิดจะเข้า damage คิดจะเข้า damage ไฟโอ้ย มีอะไรไหมมีอะไรปักไว้ โหโคตรมืดเลย อย่างมืดอะฮะ นี่มันมีอะไรไหมเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรเลย โอ้ยน่ากลัวว่ะไม่กล้าไปเลย เดี๋ยว ทอดมา ต้องจัดมาแล้ว ปักไว้เลย ข้างบนเหมือนจะพวกมันจะฆ่าเข้าได้นะ เข้ามาฉลาดก็น่าจะกระโดดเข้ามา ไหนลองปักรอบๆดิ เอาตรงนี้เป็นบ้านไหมเฮ้ยแต่เขาจำไม่ผิดด้านตรงนี้ด้านเลี้ยวหน้านี้มันมีของใช่ไหม ขุดลงไปดิ มีของจริงด้วย อ่ะโยนไปไม่ได้ก็นั้นขุดลงไปนั่น โห บอกตรงๆนะว่าไม่เคยมาก่อนเลย เฮ้ย อะไรไม่รู้อ่ะตรงกลางเดี๋ยวนะ เราห้ามประมาทโอ้โหชัดเจนไอ้เหี้ยเกมนี้ยังมีแท็บมาอีกเลย ไอ้บ้าเอ้ย โหแล้วมันไม่โดนมันไม่เป็นไรเหรอวะนั่นอ่ะ เฮ้ยมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เหยียบไปอาจจะ แต่กูก็ไม่ได้แน่ใจขนาดนั้น เดี๋ยวเราลงมาก่อน ข้างล่างมีอะไร นั่นไงกูว่าแล้วเชียว ฝากไว้อ่ะ โหมันเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆเลย โอ้โห แม่งใครสนเอา TNT มาปาไว้ตรงนี้วะ มีอะไรอ่ะโหนะซอมบี้เอามาประทังชีวิตแล้วกันนะ เป็นกระดูกโอ้โห กระดูกมีตั้ง7 อัน ก็ตัดสินใจกลับไปที่นั่นได้นะอยากจะย้อนกลับไปรับหมาแล้วก็รับหมาสัก 2-3 ตัวแล้วก็กลับมา ได้ไหมเนี่ย ดินปืนเหรอ gunpowder อ่ะนั่นเก็บไว้ก่อนแล้วกันโอ้ของเต็ม โอ้โหกระดูกว่ะเยอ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 ะ ได้หมาแล้วกูได้หมา เฮ้ยอะไรเนี่ย golden apple เย็ดเคแอปเปิลทอง มันทำอะไรได้อ่านเอฟเฟกต์ได้ไหมไม่ได้ แอปเปิลทองธรรมดาเหรอ สงสัยเอามากินแก้อิ่มก็ได้มั้ง ดูซิมีอะไรบ้างอันนี้อะไรอุ้ยทองโอ้ยสวยสวยเอ้ยแอปเปิลทองเพียบเลยกระดูกโอ้ยคุ้ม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 โอ้กูคุ้มแล้วกูอะไรเนี่ย เซียน ตืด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 เฮ้ยไม่ใช่โคลานเอามาด้วยเดี๋ยวเอาไปทำกระจก แต่เราไม่เอ๊ะแต่พวกนี้มันไม่ใช่ทรายเหรอ โอ้ sandstone โอ้ sandstone โอเคช่างแม่ง มันอ่านว่าอะไรวะคือผมไม่เก่งอังกฤษนะ มันอ่านว่าโค้ดโค sand ว่ะ เพราะช่างแม่งอ่ะท่านใครอ่านออกก็อ่านไปนะ คุณอ่านไม่ออกก็ขออุ้ย โอ้ อันนี้ emerald สวยหน่อย เอาไปทำอะไรได้วะ อันนี้เนี่ย enchant book มันทำอะไรได้วะ ไม่ช่างเถอะเอาของก่อน แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยกูลงมาได้แต่กูขึ้นไม่ได้เนี่ย ขึ้นทางเดิมแล้วกัน อย่างน้อยกูก็รู้วิธีปีนขึ้นหรอวะ ขึ้นมาไม่เจอเซอร์ไพรส์นะเฮ้ยไม่เจอเซอร์ไพรส์นะเฮ้ย ร้อนไปเองแล้วกูเอาดอกกุหลาบมาทำไม ช่างมันเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน รู้สึกว่ามันนี่เรียนรู้เขาเรียกว่าเรียนรู้นี่เราเผาแล้วได้อันนี้ กูไม่ได้ดูเด็กชิลเลอรี่ด้วยเป็นไง ของจริงของจริง ของจริงบ้าแล้วใครๆก็ทำเป็น เช้ายังอ่ะเหมือนจะเช้าแล้วมั้ง ไอ้นี่มันน่าสนใจจริงๆนะไอ้พวกเนี้ย อ้าว วางทำไมวะ เอาเก็บไว้ดีกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นนะเอาเก็บไว้ โหกระเป๋าเต็มแล้วทำไงดี ไอ้นี่อยากเอาไปด้วยเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเอามาคราฟก่อน เฮ้ยเราไม่มีสติ๊กนี่หว่า ใส่ยับมาใส่ยับมา ปึ๊บ โอเคได้สติ๊กมาละ เดี๋ยวโอ้ของเต็มอ่ะ อันนี้จำเป็นนะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เพียงแค่เสี้ยววินาทีที่ได้ยินกูก็หลอนถึงหูแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้จะเอาเดี๋ยวนะเราจะทำเราจะทำนี้ torch ใช่ไหมเรียก torch ไหม torch มา stick มาก่อนแล้วก็ ขุดเก็บ โอเคเราไปจากที่นี่กันดีกว่า นี่ร่องไก่ทุบอุ้ยเฮียเฮียเฮียเชี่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 ย อุ้ยอุ้ย เสียงอะไรวะเขาน่ากลัวเลย มีเสียงอะไรข้างนอกก็ไม่รู้ครับ ก็ออกไปได้เดี๋ยว เสียงมันอยู่ซ้ายเนี่ย ว่าตายเป็นตายว่าออกไปเจอใครกูก็ไฟหมดอะ มาดิซอมบี้เหรอเอ้ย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  critical damage critical โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูยังไงวะ โอ้โห เหมือนเนื้อเน่าใช่ไหมเอฟเฟกต์เหมือนเนื้อเน่าเลย อันนั้นเอามาทิ้งก่อนแล้วกันยัง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมมันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น ทำไมมันปีนยากปีนเย็นอย่างนี้วะ โอ้ว่าไงเจ้าไก่ไม่ได้เจอกันนานเลย
เอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่รู้จักแก
อ๋อมีพวกก็ไม่บอก
ใช่แล้ว ฉันมีพวก และพร้อมที่จะกระทืบแกทุกครั้ง ที่แกไม่ทำ ช่างมาเถอะ คิดไม่ออก
แกเดี๋ยวยังฉลาดน้อยไปเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะถ่านอุ้ยใช่ไหมใช่ถ่านปะ ถ่านใช่ถ่านหรือเปล่าว่า ใช่ไหม เชี่ยแล้วไง <laughs> ของเต็ม เอ้ยทิ้งนี่มาแล้วกัน แกะ โอ้นี่ไงได้แล้ว อู้เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอานี่หินว่ะ เอาถ่านเราเป็นคนพวกถ่านเอาถ่านดีกว่าไหนดูสิ ได้กี่อัน ไอ้กินเนื้อก่อนเนี่ย เอา เหมือนกินแต่ไม่อยากกินอะไรวะเนี่ย ไอ้ข้างบนนั้นก็มีถ่านด้วยว่ะ โอ้เดี๋ยวกูจะเอาไปโอ้โห โอ้ โห เยอะนะเนี่ย แต่โอ้โหตรงนั้นก็มีอีก โห นี่มัน มาร์กด้วยเนี่ยมาร์กเหมือนกินชินเฮ้ยเชื่อจะฝนจะเชื่อจะ ไม่มีอะไรนะ เสียงเหมือนซอมบี้เลยแต่ไม่รู้อยู่ไหน งั้นขุดไปก่อนแล้วกันนะ เราอย่าไปตื่นตูมอะไรมาก อ๋ออยู่นี่เอง เจ้าจงตายซะเถอะแล้วเอาเนื้อของเจ้ามาให้ข้าแดก โหเยอะเหมือนกันนะถ่านนะ เฮ้ยเอาขุดไปเยอะๆเลยเรามีแค่22อันนี้ เขาว่าเจอถ่านแล้วจะเจอเหล็ก โอ้จะได้ว่าแผ่นนี้มันเปลี่ยนไม่ใช่เหรอมันเปลี่ยนเป็นเศษ iron เหรอหรืออะไรสักอย่างนี่ ผมไปเห็นมานะ แต่ถ้ามันไปเผาเหล็กมันจะได้เยอะมากเลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอเลย หรือว่ามันยังเป็นแร่กากๆง่อยๆเหมือนเดิมวะ โอเคไหนดูสิตรงนี้มีเอ้ย ใกล้ค่ำแล้วนี่หว่า กูยังทำอะไรไม่ได้ถึงพอวันเลยจะค่ำเลยเนี่ย ถูกเว้ย ได้เท่าไหร่แล้ว45แล้วโอ้ เยอะนะ เยอะนะเนี่ย ถ่านนะ เล่นมุกอะไรเนี่ยไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำนี่หว่า ถ้า12ว่ะเฮ้ย มันต้องใช้ได้สิเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยด้วยกันเนาะ แล้วไปหาที่สร้างบ้านแล้วก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้แร่นั้นมันคือแร่อีหยัง ไม่ใช่แร่นี้นะหมายถึงพวกแร่ไอรอนนะ อยากรู้ว่าเขาเปลี่ยนจริงหรือเปล่าเขาเปลี่ยนก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นรูปร่างไง โอ้ว่ะเพราะผมเมื่อกี้คิดดูแล้ว เห็นไหมครับที่ไรนึกถึงเกมเกมหนึ่งนะ เมื่อไหร่มันจะปล่อยมาให้เล่นวะ ก็เล่นขายถ้าเป็นเกมซื้อก็นะ อาจจะซื้อมาเล่น แต่ถ้าเป็นเกมฟรีก็โอ้ ก็คุ้มค่าทุกวินาที ฐานเต็มแล้ว เอาไงดีวะ ทิ้งอะไรดี อ๋อ ทิ้งอะไรดีวะ ของไม่มันดูจำเป็นหมดเลยปะ เรามีเนื้ออยู่แล้วเราทิ้งเนื้อ เราทิ้งเลย อยากเล่น Hytale อ่ะ เมื่อไหร่จะมานั่นเล่น Minecraft แล้วจะซื้อพูดเกมอื่นเข้าใจป่ะเฮ้ยบ้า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  ภาษาเหี้ยอะไรไหม อยากเล่นจริงเนาะเกมนั้นเนาะแต่เขาบอกว่าเขาจะปล่อยเกมมาให้เล่นแต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้เล่นเนี่ยแต่ closed beta ผมก็ปล่อยไปแล้วผมอุตส่าห์ส่งไปให้เขาผมอยากเล่น closed beta มากเลยแต่สุดท้ายเขาก็ไม่มานะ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 แต่ไม่มาเลยอ่ะ เกมเขาต้องใช้เวลาพัฒนาเท่าไหร่มันนานจังอ่ะผมรอจนไส้แห้งเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ย เชี่ยบั๊กใช่ไหม บั๊กเลยถิดเชี่ย งั้นเอา hard แล้วกัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะเกมนี่แหละมันเป็นเพราะนี่ไงมันเป็นเพราะเนี้ยลองพวกนี้ดิ โอ้แต่อันนี้จะใครเป็นโรค motion sickness ก็ขออภัยนะครับเพราะมันจะเบลอๆหน่อยแต่มันก็ไม่มีบั๊กอันเนี้ย แถมก็สวยด้วยผมยอมรับว่าสวยนะ แต่ตอนค่ำมันจะดูแปลกๆตอนค่ำผมคิดว่ามันดูแปลกๆอะก็เลยแบบ อะไรมันมืดได้แค่นี้วะ อุ้ยม้าว่ะ ผมเดินมาได้สักพักแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เฮ้ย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 ใช่ปะนะ ใช่เปล่าเฮ้ยเฮ้ยหลอกหลอกหลอกเล่นเปล่า ทำไมมันดูแบบ แปลกๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วกัน มันคืออะไรอ่ะ โอ้ค่ำแล้วด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะค่ำก็ดูปกติเฮ้ยหมู่บ้านปะใช่ปะเฮ้ยใช่ เฮ้ย คนเลย <laughs> มีอาหารขอหน่อย โอ้ยนะผมอยู่นี่แหละบ้านหลังนี้เลยเอาหลังนี้แหละอะ โอเคนั้นก็ปิดคลิปเลยดีกว่านะโอ้มันมืดจังวะ เดี๋ยวปักไฟรอบๆหมู่บ้านแล้วกันเนาะอุ้ยผมเจอหมู่บ้านว่ะโคตรโชคดีเลย คือตอนแรกก็กะ <laughs> จะสร้างบ้านกลางทะเลทรายแล้วมันไม่มีอะไรให้สร้างแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้เจอแล้วด้วย โอ้แต่ผมเจอหมู่บ้านมานั่นก็โชคดีไป โอเคโอเค โอเคสวัสดีแบบลืมพูดอะไรไป โอเคลืมพูดตัวเองไปละโอเคเอาใหม่ เอาละครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงหมู่บ้าน NPC นะครับแล้วก็มี creeper ตรงนั้น สองหน่อทำไมเมาส์มันเร็วจังโอเคช่างเถอะ มี NPC ตรงนั้นหนึ่งคนทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ โอ้ มหัศจรรย์ ไม่มีระฆังตรงนั้นด้วยเมื่อไหร่จะได้ปิดคลิปเลย โอเคท่านผู้ชมนั้นก็ปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะไม่รู้ว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะเจออะไรหรือเจอเหตุการณ์อะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผม อย่าลืมติดตามชมนะครับ ถ้าไม่ติดตามมันก็ผมจะ ไปหลอกหลอนพวกคุณผมจะ ไป ช่างเถอะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ พูดบ่อยอย่างวะโอเคเช้า